Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.7 นะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งที่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ความกว้าง หนึ่งร้อย พิกเซล ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล แล้วก็กดโอเค จากนั้นนะครับ มาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool ก็คือลูกศรขาวเลือกมาครับ เลือกมาคลิกจุดตรงนี้นะครับ ให้เป็นจุดเข้มจุดเดียว จากนั้นก็ delete ทิ้งไป มาคลิกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ลูกศรขาว มาที่จุดด้านบนนี้ แล้วก็ยกขึ้นไปแบบนี้ สักประมาณนี้ ประมาณหนึ่ง จากนั้นก็ใช้ลูกศร direct ลูกศร selection tool นะครับ ลูกศรดำ บีบเข้ามานิดนึง บีบเข้ามา แล้วก็จับเอียง เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จับเอียงแบบนี้ หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool Alternate ค้างไว้ คลิกหนึ่งครั้ง เลือกสร้างวงกลมที่ความกว้าง ห้าสิบ พิกเซล ความสูง ห้าสิบ พิกเซล กดโอเค จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard วงกลมวงนี้เป็นสีดำ จากนั้นก็ใช้ Selection Tool นะครับ ดึงอันนี้มาวาง วางไม่ให้ทับกันนะครับ ให้มันพอดี ให้มันให้มันใกล้มากที่สุดนะครับ แต่ไม่ให้ไปทับในนี้นะหลังจากนั้นเราก็เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือ Rotate Tool มาหาจุดกึ่งกลางคำว่า Center คำว่า Center เขียวๆ เมื่อเจอแบบนี้แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Angle ป้อนค่า สามสิบ องศา หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง Copy จากนั้นก็ Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงจุดบรรจบ เมื่อได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ จนถึงจุดบรรจบ เราก็จะคลิกเลือกวงกลมสีดำแล้วก็ delete ทิ้งไป หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสี แล้วแต่ใจเราเลยว่าจะเอาสีอะไรบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อทำจนครบแล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ป ตรงนี้พี่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็มาที่เครื่องมือ Scale to Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Uniform พี่จะป้อนค่าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง อ่า เอาสักหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆ ก็จะได้สักประมาณนี้ จากนั้นเมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็คลิก โอเคออกมา จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้าอาร์ตบอร์ด ขยายให้ดูใหญ่ๆ นี่ครับ Simple Logo ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ